สวัสดีครับ อ่ากระถางปูนปั้นพัทลุงกระถางเด็กชายแม็กนะครับ อ่าวันนี้มาเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางต้นไม้กันนะครับ เนื่องจากไม้ต้นนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยที่จะเอามาทำการเปลี่ยนดินเนี่ยนะครับ หลังจากหน้าฝนมานะครับ ผมก็เดินดูแล้วว่าเออดินมันแฉะๆนะครับ ดินมันเริ่มจะเป็นโคลนแล้ว ก็ถึงเวลานะครับ ถอนขึ้นมาก็แต่งราก แล้วก็ล้างรากเปลี่ยนดินนะครับ กระบวนการเปลี่ยนดินเนี่ยนะครับ ก็เริ่มต้นจากที่ว่า ผมใช้มะพร้าวสับนั่นนะครับ รองก้นกระถาง แล้วก็ดินอันเก่าของมันเนี่ยครับ ดินที่ว่าใช้ปลูกก่อนเนี่ย ก็เอามาปั้นให้เป็นลูกเนินขึ้นไปนะครับ แล้วก็นำต้นชวนชมต้นนี้ครับ มาวาง ลองดูนะครับ ความสูงของมันให้พอดี ไม้ต้นนี้เนี่ยผมจะยกโยงรากขึ้นไปอีกนะครับ เลยไม่ใช่เลยไม่ได้ปั้นดินให้พอดีกับรากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะกดรากของมันเนี่ยเข้าไปอีก รากมันเส้นเล็กนะครับ ตรงนี้เราสามารถกดเข้าไปได้เลย ถ้าเป็นรากเส้นใหญ่เนี่ยต้องใช้เชือกนะครับ ดึง ซึ่งอันเนี้ยมันยังกดเข้าไปได้ ผมก็เลย ใช้วิธีการปั้นดินนะครับ ให้มันเล็กกว่า รากเดิมนะครับ เพื่อจะกดปลายรากเข้าไปนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นไทโซโคนะครับ ชื่อว่าเจ้าวังสมบูรณ์นะครับ ต้นเนี้ย ไม้ผมเออจะยกโยงขึ้นไปนะครับ ว่าโยงตอนโตมันจะสวยนะครับ รากผมไม่ได้ล็อกรากนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะมันพลิ้วไปนะครับเอียงซ้ายเอียงขวามั่งคดเคล็ดไปมั่ง ก็ดูมิติเป็นมิติของไม้มันดีนะครับ อยากให้มันเป็นสไตล์แบบเออธรรมชาตินะครับ เราไม่ได้จัดมันมากจนเกินไปนะครับ เพราะถ้ามันตรงเกินไปเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่สวยนะครับ มันไม่พลิ้ว ถ้าเอียงซ้ายเอียงขวาเออมันจะออกมาพลิ้วกว่านะครับ ไม้มีชั้นนอกชั้นในนะครับ อ่าส่วนท่านใดที่สนใจกระถางก็ทักแชทมาพูดคุยกันได้นะครับ